เอาสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาทำ challenge สุ่มผล นะครับผม ผมมีประมาณ ไม่กี่รหัสนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นนะ และรหัสนี้นะครับก็เป็นรหัสที่ เล่นมานานนะครับ เดี๋ยวผมดูรหัสสุ่มกันเลยนะโอเคทุกคนผมก็ได้ออกมาอยู่กับคุณลุงสุดตึงแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะอ่าเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมถ้าไม่สุ่มถ้าสุ่มไม่ได้ผลแรงเนี่ยผมจะไม่ ผมจะสุ่มไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ผลแดงนะผลแรงนะครับ สุดจริงๆครับ เดี๋ยวยังไม่ต้องมีสูตรก่อนละกันครับเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็คอมเมนต์สูตรมาได้เลยนะครับผม มา เฮ้ยผมว่ามันต้องมีสูตรนะทุกคน สูตรอะไรดี โอ้โหด่ากันโหสุดยอด ครับสูตรเออผมไม่เคยใช้อะครับสูตรก็คือ เดินตรงเนี้ยบนนะ สามรอบอืมหอมิงนะ โอ้ รอบที่หนึ่งครับ ผมบิงสบายนะครับคนดู รอบที่สองแล้วนะครับ โอ้อ้าว อะไรเนี่ยทุกคน มา ก็ยืมหนูคนสุ่มแล้วกันนะครับ สุ่มเลยนะ สามสองหนึ่ง ผลอะไรวะทุกคน ผลเพชรโอ้โห ผมว่าก็ ใช้ได้นะครับทุกคน ใช้ได้เลยนะครับแต่ผมมีแล้ว โอเคครับรหัสแรกก็ได้ไม่ได้เกลือนะก็หกแสนก็ ถือว่าได้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูรหัสต่อไปกันเลยนะครับทุกคน อยู่ใน ไอ ดี ที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเข้า Blox Fruits แป๊บ เข้าไปครับทุกคนเดี๋ยวผมทำการไปครับ ผมไปครับ ผมไปผมนะทุกคน เสียงผมจะต้องรู้นะครับนะ ใคร เดี๋ยวคิดว่าเนี่ยใครมีส่วนอะไรคอมเมนต์นะครับแต่ถ้าเรื่องการเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ แค่มาเดี๋ยวผมขอดูกันนะครับผมผลอะไร ผลดีขาวซื้อครับ อือหือโอ้ยสิบเก้านาทีเลยเอ้ยใช่ก็เออสิบเก้านาทีแหละ มาสู่อะไรดีวะสู่สู่สู่ผม อะไรเนี่ย อะไร อ๋อ แล้วจีมันสวยขึ้นนะ โอ้โห สวย โอเคครับคือ อัดที่เสร็จ น่าจะแค่นี้นะเดี๋ยวจะกินสกิลแล้ว โอ้ สุ่มเลยกัน ผม ผมคิดว่าได้ผลเลย สามสองหนึ่ง มามามาทุกคนเดี๋ยวมาลองพร้อมกันเลยนะครับ สามสองหนึ่งโอ้ โหสุด เก็บได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้ย ท้อสุด มีแล้วเหรอ เออมีแล้วจริงๆนะครับทุกคน โอ้ท้อแท้ ท้อทุกคน นี่ละค่ะ แต่ผมก็ชอบท่านี้ทุกคน ผมก็ไม่โดนแต่ก็ทุบนะครับ เราจะมาที่สีของเรานะครับผม เฮ้ไป เราไปกันที่ ที่หาดต่อไปกันเลย โอเคทุกคนผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม หลังนี้นะครับผม แอดมาได้นะครับผมใครอยากเล่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเข้า บล็อกฟุตกันเลยผมได้เข้ามาแล้วครับผม รหัสนี้นะครับผมก็เป็นรหัสทางได้ของผม ล็อกได้ได้ อ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็นอ้าวอ๋อนั่น สูตรอะไรที่ทุกคน อ๋อมันน่าจะมีสูตรนี้ สูตรแล้ว เออเออใช่ผมว่า ผมไม่ทำไม่ได้ รอบที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคน รอบที่สอง รอบที่สองนะครับทุกคนครบแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับทุกคน ตีนะ สูงครับสามสองหนึ่งเริ่มแล้วค่ะอะไรหนึ่งชั่วโมงครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตรอแบบหนึ่งชั่วโมงแบบ genius นะครับทุกคน ผมขอรอแป๊บนะครับผม อ๋อทุกคนลืมอัดคลิปโอ้เราสุ่มไปแล้ว นะ เมื่อกี้ผมใช้สูตรที่ผมสุ่มแล้วผมรู้นะคุณ อะไรนะ มาดูกันนะครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย สูตรเขาดีจริง โอ้ย โอ้ทุกคน ครั้งนี้นะครับเราก็ได้เป็นทางของผล ชื่ออะไรนะผมลืมเอ้ยไม่ใช่ผลเงานะครับ และเมื่อกี้ผมก็เก็บใส่เข้าไว้นี้ไปแล้วนะครับผมเพราะผมกลัวมันหายนะครับ โอเคนะครับอย่างน้อยเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผมผมลืมบอกต้นคลิปมาว่าผมจะทำภารกิจไอ้นี่นะครับผมสุ่มได้ผลแรก ถ้ายังสุ่มไม่ได้ผลแรกนะครับทำการสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผลแรกแล้วมันได้อะแค่สองรหัส จะว่าเกิน ครับทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวอืมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา แบบทำสูตรอย่างนี้นะครับทุกคนใครอยาก แล้วก็ทุกคนให้ทุกคนเม้นสูตรมานะครับทุกคน โอเคนะครับคลิปนี้ออกค้างค้างค่ะว่า ครับคลิปนี้นะครับใครอยาก เดี๋ยวคลิปหน้านะครับใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคนะครับทุกคนไปละ จิ๊บจิ๊บ